ลิ้นมังกร เป็นพืชสกุลซันเซวิเรีย เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีเง่าทอดเลื้อยยอไปตามผิวดิน เห็นข้อปล้องชัดเจน ทุกส่วนของต้นอวบน้ำเปราะหักง่าย รูปใบมีหลายแบบ ทั้งรูปใบหอกรูปแถบกว้างรูปไข่กลับ รูปช้อน รูปรีและเป็นแท่งกลมยาว แผ่นใบหนาอวบน้ำ ขอบใบเรียบเป็นสันแข็งหรือเป็นคลื่น มีสีสันและลวดลายแตกต่างกัน ต้นลิ้นมังกร จัดเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศ ช่วยดูดซับสารพิษในบรรยากาศได้ดี มีความนิยมทั้งในไทยและต่างประเทศ คนโบราณมีความเชื่อว่า บ้านใดปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ประจำบ้าน จะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ จากสิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายนอกได้ บางพื้นที่เรียกลิ้นมังกรว่าหอกพระอินทร์ เนื่องจากลักษณะของใบที่มีความแหลมคล้ายกับหอก หลายคนเชื่อว่าต้นลิ้นมังกร เป็นต้นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในทางไสยศาสตร์ เชื่อว่ามีฤทธิ์ทางเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ปัจจุบันนิยมปลูกเป็นไม้กระถางและไม้แคระ เพื่อใช้ตกแต่งสวนและประดับในบ้าน ลิ้นมังกรกระจายพันธุ์ในเขตร้อนและเขตกึ่งร้อนของทวีปแอฟริกา มาดากัสการ์ อินเดีย และประเทศในแถบอินดีสตะวันออก ซึ่งค้นพบแล้วประมาณ 70 ชนิด โดยในวันนี้KORAPI ได้นำ10 สายพันธุ์ ลิ้นมังกรยอดนิยม ไม้ประดับมงคลไม้ฟอกอากาศ นำมามอบให้ทุกท่าน ได้รับชมและรับฟัง เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ จะมีชนิดไหนบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ 10 สายพันธุ์ลิ้นมังกรยอดนิยม สายพันธุ์ที่ 10 ลิ้นมังกร ไซลินดริกา หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ ลิ้นมังกรงาช้างว่านงาช้าง ว่านงู จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีลำต้นเป็นพุ่มใหญ่ สูงประมาณ 1 เมตร ใบมีสีเขียวอมเทาถึงสีเขียวเข้ม ใบแข็งหนา ปลายใบแหลมกลม ออกเรียงสลับระนาบเดียว มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 เซนติเมตร ยาว 50-100 เซนติเมตร มีร่องเล็กๆยาวตลอดใบ ออกดอกเป็นสีขาวอมชมพู สายพันธุ์ที่ 9 ลิ้นมังกรจาวานิก้า จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ ลักษณะใบค่อนข้างแบน รูปใบหอกปลายใบ เรียวแหลมแผ่นใบบาง ขอบใบงุ้มงอ ใบมีสีเขียวสลับสีเขียวเทา ช่อดอกเป็นกระจัก ออกดอกสีขาว มีลำต้นสูงประมาณ 25-50 เซนติเมตร สายพันธุ์ที่ 8 ลิ้นมังกร มาโซเนียนา หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ ลิ้นมังกรขี้ปลาวาฬ จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีลักษณะใบสีเขียวคล้ำอมเทา มีลายด่างสีเทา และมีนวลสีขาวปกคลุม ใบแบนออกเวียนสลับ ปลายใบแหลม แผ่นใบแข็งและบิด ขอบใบแข็งเป็นสัน เป็นคลื่นเล็กน้อย ต้นเป็นพุ่ม สูงประมาณ 40-70 เซนติเมตร สายพันธุ์ที่ 7 ลิ้นมังกรโกลเด้น คอมแพคตา หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ คอมแพคตาหรือ
Good luck plant.
จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ ใบมีลักษณะเป็นใบแบน ขอบใบมีแถบด่างสีเหลือง กลางใบเป็นลายสีเขียว ใบออกเวียนสลับ ปลายใบแหลมแผ่นใบบิด ออกดอกสีขาว ช่อดอกเป็นช่อเชิงลด ลำต้นเป็นพุ่มสูง สวยงาม สายพันธุ์ที่ 6 ลิ้นมังกรโกลเฟรม จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ เป็นไม้อวบน้ำ มีลักษณะเป็นพุ่มสูงเกือบ 30 เซนติเมตร ลักษณะใบแบน ขอบใบมีสีเหลืองเข้ม มีริ้วสีเขียวด่างเล็กน้อย ออกเวียนสลับ ปลายใบแหลมแผ่นใบแบน สายพันธุ์ที่ 5 ลิ้นมังกรแคระฮานิอายเจดพาโกดา หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ เจดีกและเจดีหยกใบด่าง จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีลักษณะเป็นพุ่ม ใบมีสีเขียวเข้ม ใบแบนค่อนข้างสั้น ออกเวียนสลับ ปลายใบแหลม แผ่นใบบางห่องุ้มเล็กน้อย ส่วนเจดีหยกใบด่าง ขอบใบจะมีสีเหลือง ตัดกับกลางใบสีเขียวเข้ม สายพันธุ์ที่ 4 ลิ้นมังกร มาลาวีมิดไน หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ ลิ้นมังกรหูปลาวาฬ จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีใบแบนค่อนข้างกว้าง ใบมีสีเขียวคล้ำ มีลายด่างสีเขียวเทา ออกเวียนสลับปลายใบเรียวแหลม แผ่นใบแข็งและบิด ขอบใบแข็งเป็นสัน และเป็นคลื่นเล็กน้อย สายพันธุ์ที่ 3 ลิ้นมังกรอูบิเทียนา หรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ ไหมไทย จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีแผ่นใบสีเขียวสลับสีเขียวเทา คล้ายผ้าไหม ขอบใบขลิบสีน้ำตาลแดง ใบแบนรูปใบหอก ออกเวียนเป็นรัศมี ปลายเรียวแหลม แผ่นใบแข็งหนาและบิดเป็นคลื่นเล็กน้อย สายพันธุ์ที่ 2 ลิ้นมังกร มูลชาย จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ มีแผ่นใบหนาสีเขียวอมเทา มีริ้วสีเขียวที่ขอบใบ ใบแบนออกเวียนสลับ เป็นพุ่มปลายใบแหลม สายพันธุ์ที่ 1 ลิ้นมังกรฟรานซิซิอายหรือหลายๆท่านรู้จักกันในชื่อ ลิ้นมังกรหางเม่น จุดเด่นของลิ้นมังกรสายพันธุ์นี้คือ ใบสีน้ำตาลเข้มแผ่นใบสีเขียว มีลายสีเทาพาดตามขวางถี่ ใบค่อนข้างกลม ออกเวียนเป็นรัศมี เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 เซนติเมตร ปลายใบแหลมและแข็ง ดอกสีขาวนวล การปลูกและการดูแลรักษาต้นลิ้นมังกร ลิ้นมังกร เป็นพืชที่แข็งแรงทนทาน สามารถเติบโตได้เกือบทุกสภาพแวดล้อม นิยมขยายพันธุ์ ด้วยการแยกหน่อและการปักชำใบ ขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านและสวน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่KORAPIได้นำมามอบให้ทุกท่าน เหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่า ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบ เนื้อหาสาระน่ารู้ต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ และได้รับชมเนื้อหาแบบนี้ก่อนใครนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ